สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวก็จะมาพูดถึง wheyprotein นะครับแล้วเดี๋ยวก็จะลองชิม wheyprotein ด้วยนะครับผมก็ได้ทดลองกิน wheyprotein ของ Royal-D เนี่ยมาแล้วประมาณ 1 เดือนนะครับซึ่ง wheyprotein เนี่ยมันก็จะดีสำหรับคนที่ออกกำลังกายนะครับคนที่เล่นฟิตเนสรวมถึงคนที่อยากจะควบคุมน้ำหนักนะครับก็ได้เหมือนกันนะครับก็ค่อนข้างจะมีประโยชน์มากมายเลยนะครับแล้วก็ของ Royal-D เนี่ยข้อดีคือมันก็เป็นซองอย่างนี้นะครับพกพาสะดวกนะครับกินง่ายนะครับในมือผมเนี่ยก็มีอยู่2รสนะครับรสวานิลาแล้วก็รสช็อกโกแลตนะครับเดี๋ยวมาดูความแตกต่างนิดนึงนะครับอันนี้เนี่ย1ซองก็50 กรัมนะครับอันนี้1ซอง30 กรัมนะครับกล่องนี้มี15ซองกล่องนี้มี10ซองนะครับกล่องนึงเนี่ยประมาณ500 บาทนะครับอันนี้ก็ตีไปนะครับซองนึงก็50 บาทนะครับอันนี้ซองนึงก็30 บาทนะครับ1ซองเนี่ยต่อ1หน่วยเสิร์ฟนะครับรสโกโก้เนี่ยมันก็จะให้พลังงาน110 kcal นะครับก็เท่ากับเจลพลังงาน1ซองอย่างนั้นเลยนะครับแต่ถ้าเกิดรสวานิลาเนี่ยซึ่งมันมีปริมาณเยอะกว่าเนี่ยมันก็จะให้พลังงาน190 kcal นะครับแล้วถ้าพูดถึง protein เนี่ยอันนี้ก็ให้ protein 28 กรัมนะครับส่วนอันนี้ให้ protein 17 กรัมนะครับสามารถกินได้ทั้ง2ตัวนะครับรสชาติเนี่ยอันนี้รสวานิลาก็อร่อยนะครับที่ผมทดลองชิมอันนี้รสโกโก้นะครับก็อร่อยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวนี้มาทดลองชิมรสอะไรดีนะครับ เอาปริมาณเยอะๆเลยก็คือรสวานิลานะครับวันนี้ก็จะพิเศษนิดนึงเดี๋ยวก็จะกินกับน้ำแร่ด้วยนะครับกินกันเลยดีกว่านะครับ เทลงไปเลยนะครับ1ซอง50 กรัมนะครับต่อน้ำ250 มิลลิลิตรนะครับแต่ส่วนตัวผมคิดว่าเติมน้ำเยอะกว่านั้นนิดนึงก็ได้นะครับประมาณเกือบ300นะครับทีนี้เราก็มาดูนะครับน้ำแร่ 6tyDegree นะครับผมก็ค่อนข้างชอบนะครับเพราะว่ามันเป็นน้ำแร่ที่มันฝาใหญ่นิดนึงนะครับเนี่ยแล้วก็มันเป็น TetheringCap นะครับ TetheringCap เนี่ยอันนี้ก็คือช่วยเกี่ยวกับลดโลกร้อนครับไม่ให้ฝากับขวดเนี่ยมันหลุดออกไปในสิ่งแวดล้อมนะครับมันเลยจะติดกันอยู่แบบนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเจอแบบนี้เนี่ยอย่าพยายามไปดึงหรืออะไรนะครับแล้วเดี๋ยวน้ำดื่มทุกอย่างเนี่ยต่อไปเขาจะต้องทำแบบนี้เกือบทั้งหมดนะครับมันก็จะมีกฎหมายบังคับนะครับอ่ะข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบเนี่ยก็คือขวดเนี่ยพกไปในสนามเทรลอะไรเงี้ยผมชอบมากเลยเพราะฝามันติดอยู่กับขวดนะครับและขวดมันก็ออกแบบดีปากขวดนี่มันกว้างนะครับอันนี้ที่ผมชอบของ 6tyDegree นะครับน้ำแร่นะครับก็ดีต่อสุขภาพนะครับก็ควรจะดื่มบ้างนะครับขวดนี้350 ml นะครับผมก็จะเหลือไว้หน่อยหนึ่งนะครับ150เนี่ยมันก็จะเข้มข้นนะครับให้เยอะกว่านั้นนิดนึงก็ได้นะครับนี่กินวานิลา มันก็จะพกพาไปไหนสะดวกนะครับอย่างเช่นหลังวิ่งนะครับหรือก่อนนอนก่อนวันวิ่งเนี่ยเราก็สามารถกิน wheyprotein ได้นะครับฉีกซองเทใส่ขวดก็ได้นะครับแต่ใส่ขวดก็ต้องค่อยๆใส่หน่อยระวังหกนะครับหรือว่าจะใส่แก้วคนก็ได้นะครับเนี่ยอันนี้ในรูปเขาก็มีแก้วคนสามารถได้เหมือนกันนะครับแต่ใส่ขวดเนี่ยมันก็จะเร็วนะครับอ่ะนี่ก็ wheyprotein รสวานิลาของ Royal-D นะครับกินกับน้ำแร่ 6tyDegree นะครับกินแล้วครับ หอมมันกลิ่นวานิลามากๆเลยนะครับ รสโกโก้นะครับ ผมว่ามันก็สะดวกนะครับ แล้วก็ให้พลังงานเนี่ยเท่ากับเจล1ซอง อันนี้เท่ากับเจลเกือบ2ซองเลยนะครับ แล้วก็มีประโยชน์ตรงเรื่องโปรตีนด้วยนะครับ แล้วก็มีสารอาหารอื่นๆที่จำเป็นต่อร่างกายนะครับนี่นะครับ Royal-D Whey protein เพื่อนๆลองหาซื้อดูนะครับ เติมน้ำล้างขวดหน่อยนะครับ นี่ครับที่บอกว่าขวดเนี่ย เวลาพกไปสนามเทรลเนี่ยผมชอบเลยนะครับเนี่ยยังไงผมก็ต้องมีติดเอาไว้นะครับสำหรับขวดของ 6tyDegree นะครับมีหลายขนาดด้วยนะครับในขวดใหญ่ก็มีนะครับ แบบเป็นแพ็คก็มีนะครับ เพื่อนๆก็ลองหาซื้อดูนะครับน้ำแร่ 6tyDegree นะครับก็ชอบเหมือนกันนะครับ